ไปบอกงี้ว่าคือพวกมึงทำให้เต็มที่นะเว้ยแค่ ไม่ต้องคิดมาก อันนี้พี่บอกให้ว่าไม่ต้องคิดมากเล่นไปเลย
ไม่ต้องห่วงบัฟนะ เอาพอไฟ
กูไม่ได้สนใจเลย แล้วกูจะไม่โทษพวกมึงด้วย กูจะไม่ว่าด้วย แต่ขอให้พวกมึงเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะเว้ย
ทำไม่ได้ในบ้านก็ไม่ได้บ้าน
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วยรี
ไปในบ้านมึงเข้าไปในบ้านเลย
ไอ้เหี้ยแก๊งกาก
ไปไปไปดันออกไปดันออกไป หมดหมดหน้าบ้านดันหมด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 
LITTUNG กับWHATWHYจะคุยเลยไหมครับ หรือว่า เอาเพื่อนมา
คุยได้เลยครับ
ว่าเลยครับ มี เรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรมากครับ แทงกันมาแล้วครับ
ก็คือมี story เปิดกันมาเรียบร้อยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สูตรสีขาวแล้วหรอครับ
ได้ของไหนกันฮะ
WHATWHYครับ ว่าไงครับ
พี่เคนขออีกทีเมื่อกี้
ตึงเขาแจ้งว่ามี story เปิดแทงกันมา อันนี้ถูกต้องเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็ อันนี้จะเป็นรูปแบบไหนครับ เป็นการเล่น story ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องมูลค่าการเล่นเลยครับ
ได้รถแล้วอ่ะ
อยากจะเล่นกันเท่าไหร่ครับ
10 ล้านครับ
ขอรักเหลือ8ได้ไหมครับลุง
ได้ครับได้
ครับผมสินเดิมพันครับ
5 ล้านครับ
50 เมตรครับ
3 ล้านได้ไหม
สัก5 ล้านไป
ขอ3ได้ไหมลุง
10
จริงครับลุงขอ3ได้ไหม
สองอะสอง ขอสองกันอะขอสองลูก
สองขอโทษ3 ล้านอะ3 ล้านตามนั้น ไอ้เหี้ยอยู่
มูลค่าการเล่นนะครับ อยู่ที่8 ล้าน แล้วก็เดิมพัน2 ล้าน
3ครับ3
เดิมพัน3 ล้านครับประธานโทษครับ
เล่นตอนไหนครับลุงเล่นตอนไหน
เริ่มเลย
ขอเวลาสัก4 ทุ่มได้ไหม
ได้ครับได้
4 ทุ่มได้ไหมลุง
ได้ครับได้ ประกาศ4 ทุ่มใช่ไหมประกาศวอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมติด cooldown ให้จนถึง4 ทุ่มนะครับ แล้วก็4 ทุ่มก็จะเริ่มเลย คนเข้าออกครับปลดล็อก
รู้ไหมว่าเวลานอนเตียง
ปลดครับปลดครับ
ทีมันจะไว
ปลดครับปลด
งั้นปลดให้ถึงตอน4 ทุ่มนะ หลังจากที่เริ่มไปแล้วก็ไม่สามารถ
ไปเลย จะได้สูสี
สูสี
บังคับไฟไหมลุง ก่อนกี่โมงดี
อันนี้สภาบังคับยังไงครับ
โดยปกติจะ3 ทุ่มครับ แต่ว่าอันนี้มัน เลยเวลามาแล้ว ผมว่าไฟแรกก็ไม่เกิน เราเริ่ม4 ทุ่มไฟแรกไม่เกิน5 ทุ่มนะไม่เกิน5 ทุ่มครับ ต้องมีไฟแรก แล้วก็เล่นยาวไปเลย คิดเห็นว่าไงครับทั้งสองฝั่ง
อันนี้เล่น24หรือแบบว่าเฉพาะแบบช่วง peak time
24เลยครับ
24ใช่ไหม
มีเพิ่มเติมไหมครับ
สวยจัด
ใช่ ยังไงนะครับสภา
โอเคครับ
มีคุยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับ ทุกอย่างก็คือปกติ ตาม story เลยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวสภานะครับ ให้ ประกาศเริ่มนะครับ ตอน4 ทุ่ม แล้วก็ในระหว่างนี้สามารถเอาคนเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ story เรื่อง24นะครับ ทุกอย่างตามเป็นไปตามกฎของประเทศนะครับ งั้นเดี๋ยวแยกย้ายได้เลยครับ ขอให้สนุกกับ story นี้ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับจะมาของครับพี่เรื่องของครับพี่ลุง
ครับ
ผมครับผมครับ
แท็กมโนคืออะไรวะ
ก็คือที่พวกเราได้แชมป์ไง
อ๋อไอ้นั่นน่ะนะไอ้11อะ
เออมันไม่ใช่ที่ว่าแชมเปี้ยนอะรอบก่อนที่เราได้
อ๋อ
300,000นะ300,000นะ
อ๋อคิวแตกนะ
ขาดใครมาตรงที่
ชนะขาดเลย
ผมพี่เอาลองไป
คิวแตก
ไม่มันบอกว่าสีขาวมึงไม่จำหรอกมึงเคยมึงโดนตีแล้วมึงโดนตีอีกนะสีขาวเนี่ย
ไม่แท็กกับมันด่ากูมีแท็กอยู่อันนึง
แท็กอะไรอะลุงตำรวจ
ชิงบ้านชิงบ้าน
อ๋อ
กูไม่ได้คืนเขาอันนึง ไอตอนที่ไปทดสอบให้เขาไงกูเก็บไว้อันนึง
มาครับมึงตื่นเต้นไหมน้องชายชิวนะ
ไม่พี่
สวย ไปบอกอย่างนี้เว้ยคือพวกมึงทำให้เต็มที่นะเว้ยแค่ ไม่ต้องคิดมาก อันนี้คือบอกให้ว่าไม่ต้องคิดมากเล่นไปเลย
ไม่ต้องห่วงบัฟนะเอาคอไฟ
กูไม่ได้สนใจเลยแล้วกูจะไม่โทษพวกมึงด้วย กูจะไม่ว่าด้วยแต่ขอให้พวกมึงเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะเว้ย เล่นให้มันสนุกอ่ะเล่นให้มันสนุกเหมือนที่พวกมึงอยากทำของทำอะไรขึ้นมาเล่นนะพวกมึงเหนื่อยกันมาทำที่มึงแบบ พยายามมาทุกวันเนี่ยเพื่อที่มึงแบบเล่นให้สนุกเว้ย แพ้ชนะอีกเรื่องนึง เดี๋ยวว่ากันหลังจบ แต่ขอให้พวกมึงเล่นให้เต็มที่เล่นสนุกนะไม่ต้องซีเรียส ขอเล่นให้มันอ่ะขอให้มันเดือดอ่ะบ้าๆใช่ไหม พวกมึงรอวันนี้มึงเข้า LITTUNG มาเพื่อเล่น story อยู่แล้วเว้ยกูรู้ วันนี้มันมาถึงแล้วเว้ย
ลั่นลั่นนะลั่นลั่นนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ดักแชท LITT คนใหม่เขาด้วย LITT
มึงแหกปากให้ป้าข้างบ้านด่าไปเลย
ไม่ต้องกลัวนะเว้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยขอบ้าๆเดือดๆมันเลยเห็นไหม ทำเต็มที่นะ ขอให้มันแบบสมกับสูตรขาวหน่อยเข้าใจปะ
ยังไงผมก็ยังให้แลมโบเป็นหนึ่งเดียวในใจผมครับถ้าเป็น story นะ
เป็นระเบิดดาดฟ้าอีกอันมันมา
ไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคพี่
เขามาบ้านเขามาบ้าน
ไปดิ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 ไปบ้านดิไปบ้านดิ
ผมอยู่ได้
เฮ้ยมึงขยับมาหน้าคุกขยับมาเบสบอกได้ยังเบสบอกได้ปะ ออกได้ไหมเบส
ยิงมันอยู่หนูยิงมันอยู่
ออกมาออกมาเบสออกมาชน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 หน้าคุกชนหน้าคุกชนหน้าคุกชนหน้าคุก ชนหน้าคุก
ชนหน้าคุกบอกชนหน้าคุก
จะลอกไปนะ
ชนหน้าคุกชนหน้าคุกจับได้จับไปได้ชนหน้าคุก
มันเหม่อเยอะมันเหม่อเยอะมันยิงเลยมันเหม่อเยอะ
สีดำ
ไปมันบุกขึ้นบ้านปะมันบุกขึ้นบ้านปะ ขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านเขาขึ้นบ้านเอาตำรวจเอาตำรวจ
เฮ้ยคนอยู่บ้านออกได้ไหมคนอยู่บ้านออกได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รวมหน้าคุกจับตัวหลุดรวมหน้าคุกจับตัวหลุดอีลิตอนสีดำ
ได้สักคันไหมได้สักคันไหม
เล็กตอนสีดำเล็กตอนสี
โจ กูความกลางไฟอ่ะรถกู
จับสักคันนึงจับสักคันนึง
หมดแล้วมันขึ้นบ้านหมดแล้วขึ้นบ้านหมดแล้ว
บ้านมันระเบิดหมดแล้วไม่ใช่เหรอหมดแล้วหมดปะ
ระเบิดหมดแล้วเหลือดาดฟ้าเหลือดาดฟ้าอย่าเล่นบ้านนะเขาน่าจะซ่อมแล้วล่ะ ได้มันเพิ่งระเบิดแต่หน้าบ้านอ่ะน่าซ่อมได้แล้ว
กลัวจัดเลยว่ะเฮีย
เต็มเลยเฮีย
เราจะเล่นบ้านนะดิ เดี๋ยวมันก็มาแหลมไม่ป๋องอ่ะเดี๋ยวมันก็มาแหลม รอจับมันเลย
ชั่นมิชั่นมิชั่นมิชั่นความ
ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้าข้างบ้านมันข้างบ้านมันลง
ตกนะตกนะ
ตกจีตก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 
มาเลยมาเลย
ตัวรถไปตัวรถเราไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพื่อนยิง
ตกตกตก ให้หน่อย
ไม่เป็นไรมันไม่ลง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 มันไม่กล้าลง
เพื่อนมารับเพื่อนตรงนี้ตรงจีตรงจีล่าสุดจีล่าสุดมา
เบฟรถกูได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เต้นลงรถคันนี้ยัง
เขาอยู่บ้านเยอะเขาอยู่เต็มบ้านเลย
ไม่มันรถสีดำหรอมันรถสีดำหรอ
ใช่ป่ะใช่เดี๋ยว
เขียวป่ะเขียวเข้มอ่ะ
เอารถประมูลเอารถประมูล เอารถประมูลก่อนประมูลอ่ะ
เดี๋ยวรถประมูลยางแตกนะรถประมูลยางแตกนะ
เอาเดี๋ยวรถกบมา
ที่ประมูลเลยที่ประมูลเลย
เอารถกบมันก่อน
ที่กบที่กบที่กบไปที่กบไป เบฟขึ้นได้ป่ะเบฟ
เบฟตก
ขึ้นได้ขึ้นได้
แล้วขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวขึ้นได้
กบใต้บ้านกบใต้บ้าน
มีแต่พวกเราตรงไอ้เบฟอ่ะ
กบหน้าบ้านแล้วไปหน้าบ้านไหนนั่นแหละ
แรงยางแล้วผมเนี่ย
ช่างมันแตกช่างมันกบเฮ้ยอย่าบัฟอย่าบัฟอย่าบัฟ บล็อกบล็อก แตกหมดแล้วนะยางแตกหมดแล้วนะยางแตกหมดแล้วนะ
มันลงมานะมันลงมานะมันลงมา
ได้เล่นนะบอกเลยมันตรงนี้ได้เล่นนะ
โจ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 
ให้มันพยายามขึ้นมาให้มันพยายาม
ฝั่งอีใต้บ้าน
เฮ้ยเขาจะให้เราพยายามขึ้นไปนะพี่ผมได้ยินมันพูด
ใต้บ้านมันใต้บ้านมันใต้บ้านมัน
มันพยายามให้เราขึ้นไป
เฮ้ยรถเราถอยรถเราถอยรถเราถอยออกมารถถอยออกมารถเราถอยออกมา
ใต้บ้านดิ
รถเราถอยออกมาจากบ้านมานะ
ถอยออกมาไกลๆเลยถอยออกมาไกลๆเลย
ถอยออกมาถอยออกมา
เขาจะให้เราไปเล่นในบ้านนะพี่
ใครมายิบ
ไม่
มันว่างเหรอ
เรา
ออกมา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 
เฮ้ยมึงมาชนดิมาชนอีกฝั่งดิของบ้านอ่ะอ้อมมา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 ใครอยู่อีกฝั่งของบ้านกดจีอ้อมมาแล้วเดี๋ยวมึงชนฝั่งนี้ ไม่เล่นนะไม่ชนลงนะไม่ชนลงนะไม่ชนลงนะ
ผมจะพังนะพี่ผมซ่อมแป๊บ
บ้านมันซ่อมละบ้านมันซ่อมละเอ็มเข้าเอ็มเข้าบ้านมันซ่อมละ ที่มันซุนจัดเลยอะไรของมันไว้ที่
กลัวจัดเลย
สีขาว
เหมือนตอนบัฟเลยวะ จอดรถซ่อมกันได้ไหมครับรถจะพัง
ลงไปซ่อมเลย
ลงซ่อมเลยลงซ่อมเลย
ไอเดนเซียสีขาวใครขับ
แกน เอารถปะเนี่ย
ซ่อมลงซ่อมก็ให้ซ่อมเลย
กันไหมพี่
มีซ่อมรถลง
รีบซ่อมรีบซ่อม
มีพวกมันใช้สีเทาปะ ใช่ปะ
ดำก็มีลุง
คนมาข้างหลังนี่เพื่อนเราหรือมันอ่ะ
ใช่มันมีสีเทาอ่ะ
ของเราเนี่ย ใต้เขาเนี่ยของใคร ก็สองสามคันนะด้านหลังอ่ะ
ผู้ชม ไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะ
ประชาชนพี่
ประชาชน
ไม่มีใครเปิดโต๊ะวอดวายลิตตึงหรอวะ
มีพี่ ลิตตึง 0.5 วัดวาย 0.9 ครับ
เฮ้ยที่จอดฝั่งตรงข้ามใครวะ ที่จอดฝั่งที่บังกันเมื่อกี้ใครอะ พวกเราปะแท็กอะ
ประชาชนป่ะพี่อยู่บนเขาปะ
เต็มเลย
เอ้ยหลอกรถกันไว้ด้วยนะเว้ย
ดูเต็มเลยเยอะ
ประชาชนเยอะจัดอ่ะ
ไม่ได้เล่นเลี่ยนานก็เหนื่อยอยู่นะ ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
ล็อกรถไปเลย
หน้าบ้านมันทำอะไรกันวะ มันซ่อมรถอ่ะ
มันจะล่อให้เราเข้าไป พี่เขาบอกว่าเขาจะล่อให้เรามาพี่ผมได้ยินมันคุยวอกัน
เป็นบ้านหรือเปล่าเอาศพกลับในบ้าน
ก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
อู้หนาว
พร้อมปะอยากบุกบ้านปะอยากบุกบ้านไหมกูถามหน่อย วัดใจหน่อยไหม
ต้องเอางั้นแหละ
ไม่ work นะมันเสี่ยงนะ
เสี่ยงมันเสี่ยงนะพี่
ตำรวจมันน้อย
ง่ายนะป้าถ้าเข้าไป
ไม่ เราก็เล่นแบบที่เราเคยทำไงทุกคน
นู่นเขา
ตัวลื่นตัวลื่น
ซ่อมประตูแล้วอ่ะลุงประเด็นอ่ะ
ตำรวจมันน้อยตำรวจมันน้อย
ระเบิดเหลือในตัว3 ลูกนะ คาเลเหลือเท่าไหร่
3
กากอะไรกากอะไรมึงกากอะไรมึงชนะอย่างเนี้ยเฮ้ย ยังหลุดอยู่เลยเสี่ยวเอ้ย
มันให้กล้วยผมเลยอ่ะโอ้เบอร์เลย
มึงเห็นพวกกูเป็นลิงเหรอวะมึงอยู่อย่างเงี้ยไม่ไหวนะ มันเห็นมึงเป็นลิงปะ มันเห็นมึงเป็นลิงปะ มันเห็นมึงเป็นลิงเปล่า
เบอร์เลยอ่ะ
รู้ว่าไอโม่ให้อ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมบอกว่าเอ้ยเขาจะเข้าแล้วเขาจะเข้าแล้วมันบอกว่าแล้วเป็นคู่อะไรอะโดนนะ
โอ้โห
เต็มบกเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดินทางสายโฟคิงเยอะไปหน่อยไอ้สัตว์กูว่าแล้ว
ไอโม่ให้กล้วยตะแลนเขียวอ่ะ
ให้อีกแล้วเหรอตรงนี้ก็ให้อีกแล้วเหรอ
เห็นลุงมังกี้อยู่ในแก๊งเราไงก็เลยให้เผื่อเราไปให้ลุงมังกี้ต่อ
ต้องรับใช่ไหม
ให้โอกาสหน่อยพี่ให้โอกาสหน่อยพี่ให้โอกาสมัน
ส่วนมันไปดิ
ไม่ดีเลยอ่ะพี่ไปรอหน้าคุกกันไหม
อะไรมึงเดินทางสายโฟคิงเยอะเหรอไอ้โม่ ฮะ มึงเห็นว่ากูเป็นลิงเหรอ
พี่ฮะไปรวมหน้าปูที่ตรงนี้มันไปพื้นที่มันเล่นยาก
มีเนินอ่ะ
ผมยิงรถยิงล้อมันหมดแล้วหน้าบ้านไหนอ่ะ
ไปขยับมาดีกว่ากูว่า
ไป
ขยับหน้าคุกด้วย
มันสั่นหาบ้ามได้เชี่ยโม่เนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไม่ซื้อลูกชิ้นให้เลยเดี๋ยวอ้วนเฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
ไอ้โม่น้องผม
เออมึงด่าไอ้กล้วยทำไมล่ะไอ้อ้วนอ่ะไม่ได้
ออกมานะ
มารวมหน้าคุกรวมหน้าคุกออกมารวมหน้าคุก
ใครอยู่หน้าบ้านมึงออกมาให้หมดนะ
เรา
ไปล่วงโดนมันยิงล่วง
เบฟเช็คดิ เบฟเช็คก่อน
เพื่อนมาขยับมาเพื่อนขยับมาหน้าบ้าน
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ขยับมาหน้าบ้านไอ้เบฟ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ถ้าเกิดบ้านระเบิดมึงต้องระเบิดประตูลงรถกับประตูเล็กนะ
วิ่งมาหลังบ้านวิ่งมาหลังบ้านใครตกอ่ะเฮ้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะบุกบ้านเขาเราโฟกัสเพื่อนนะเว้ย
ขึ้นมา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 เซฟเพื่อนมาเซฟเพื่อนเพื่อนตก
มันอยู่ยิงกันอยู่ลงมาหลังบ้านให้ที่ให้ตก
วิ่งไปลงเนินไปเรื่อยๆแต่มึงยิงมาดิมึงยิงมาดิมึงยิงมาดินะว่า
อย่าลงนะอย่าลงนะเดี๋ยวระเบิดดิเดี๋ยวระเบิดดิเดี๋ยวระเบิดดิ
กำลังมาลุง
แล้วมันปัด
ตกมัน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 ตกพี่มันตก ไม่ต้องไม่ เราตายมันจะเอาเข้าบ้าน
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
ชมเพื่อนกูมีตาบ้ากูถามจริงอ่ะไอ้เหี้ย
มีดิเหี้ยไม่มีจะมองเห็นไหลควายปัญญาอ่อน
มึงจะชวนมึงอ่ะเลิกควายก่อนเดี๋ยวควาย
เอ้ยเป็นไรเป็นไรแล้วเสียงยาสั่นดิเสียงยาสั่นดิเวลาได้ ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ควายมึงอ่ะเป็นควาย
เสียงมึงสั่นเลยเหี้ย
พี่เว็บไหนพี่เว็บเว็บวางนะพี่เว็บวางนะ
ยังมันไม่ขึ้นตัวนี่อย่าพึ่ง ฟังดิเดี๋ยวให้สัญญา
เสียงยาสั่นเว้ยโม่เสียงยาสั่นเว้ย เข้าใจปะ
เปลี่ยนจริงมันดี
โง่ชื่อโง่หรือว่าโม่วะฮะ
มึงอ่ะ
มันมีรถพวกเขาออกมาด้วยนะ
ไม่ได้ขึ้นกูเลยควาย
อะไรควายอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ขึ้นเหี้ยเลย
อยากมีบทจัดอ่ะ
อยากมีบทเฉยอยากมีบทเฉย
ฟังนะพวกมึงฟังนะถอยมาดิถอยมาดิถอยมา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 
ไอ้เหี้ยมึงไปกี่แก๊งเลย
หยุดก่อน
กูเห็นไปทั่วไปหมดไอ้เหี้ย
คนที่มีระเบิดนะเดี๋ยวเราทุกคนถ้าเกิดเราจะเข้าบ้านนะถ้าเราพุ่งเข้าบ้านนะมึงระวังดีๆเขามีปืนบนหลังคา เราจะระเบิดประตูเล็กเราจะลงที่ประตูเล็กนะเว้ยฟังนะเราจะลงประตูเล็กกันเล่นกับเพื่อนก่อนเล่นตรงประตูเล็กให้เพื่อนเขาระเบิดก่อนแล้วมึงพยายามเล่นชิดหลังคาชิดบ้านนะเว้ยอย่าเล่นลานบ้านเดี๋ยวพยายามเล่นชิดบ้านไม่งั้นเขาจะยิงได้เขาจะยิงฟรีใช่ปะ
ประตูเล็กตรงคือตรงที่เบิกรถนะฝั่งที่เบิกรถ
ฝั่งที่เบิกรถนะประตูเล็ก
ฝั่งซ้ายเข้าไปฝั่งซ้าย
แล้วเราจะค่อยๆดันไปพร้อมกันพอเบฟวางเสร็จปุ๊บเราจะดันไปพร้อมกันดันไประเบิดประตูลงรถ โอเคไหมดันประตูลงรถเสร็จใช่ไหม ระหว่างเนี้ยมังกี้
นอกบ้านด้วยนะ
ฟังมังกี้กับคาเลนนะถ้าสมมติประตูเล็กระเบิดมังกี้กับคาเลน
ตัวมันเพื่อนมันเพื่อนมันพี่เพื่อนมันเพื่อนมัน
วิ่ง
สีดำเมื่อกี้เพื่อนมัน
จะรู้เลยไหม
แป๊บนึงฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนกลับมา
เย็นเย็นเย็นฟังก่อนเฮ้ย
ฟัง พอถ้าเกิดถ้าประตูแรกระเบิดประตูเล็กระเบิดนะประตูเล็กระเบิดมังกี้กับคาเลนมึงขึ้นไประเบิดดาดฟ้าโอเคป่ะ แล้วมึงขึ้นไปฆ่าตัวดาดฟ้าให้ได้ โอเค
แล้วถ้ามึงโดนตามมาหรือโดนตามไปเยอะมึงบอกกันได้เว้ย
โอเคมา
เดี๋ยวพี่ผมขอปืนสองยิงปืนบนหลังคาคนนึงนะเห็นปะมีตัวนึงอะ
สบายสบาย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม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 
พี่นะมันจะวางหน่อยหน่อยนะ
กับถ้าเกิดสมมติมึงฆ่าได้นะมึงส่งเอาส่งมานอกบ้านนะเว้ยเห็นป่ะ
เอาส่งมานอกบ้านนะ
ดิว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 
โฟกัสเพื่อนด้วยนะเว้ย
ไอ้กัดไอ้
ไหวเราไอ้เหี้ย
การเดียนไอ้กัดไอ้กูดมึงกันศพหลังบ้านนะ
โอเคพี่ โอเคเอาไป
มาพุ่งเข้าไปดิพุ่งเข้าไปดิเอาแบงดิเอาแบงดิพุ่งเข้าไปดิพุ่งไป
เข้าไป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 ฝั่งซ้าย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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป มึงเข้าไป
วาง EMP นะเว้ยวาง EMP นะเว้ย
มาลงซ้ายเหมือนเดิมนะมาลงซ้ายเหมือนเดิมนะ
ประตูซ้ายประตูซ้าย
เพื่อนอยู่ข้างนอกเยอะนะเพื่อนอยู่ข้างนอกเยอะ
ตกข้างล่าง
เข้าไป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 
ไอ้มึงดึงเพื่อนมาด้วยหน้าประตูเลยหน้าประตูเลยมึงดึงเพื่อนมา
ไม่ไหวแล้วเหี้ยแกงกากไอ้เหี้ย ไอ้พวกไอ้เหี้ยเอามาไปก เอามันไปกลางเอามันไปกลางนี่ไม่ไหวแล้ว
ตบมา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 ปล่อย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  ไปไม่ได้ในบ้านก็ไปในบ้าน
รีบเพื่อนด้วยรีบเพื่อนด้วยรีบเพื่อนด้วยรีบ
ไปในบ้านมึงเข้าไปในบ้านเลย
ไอ้เหี้ยแก๊งกาก
ไปไปไปดันออกไปดันออกไป หมดหมดหน้าบ้านดันหมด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 
เอาอีรวยไป
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วเว้ย
ไปกลางนอกบ้านรีบเป็นมีดหน่อย เอาศพมาไปกลางนอกบ้านรีบศพมาไป
หมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วหมดแล้วมันหมดมันหมดแล้วมันหมดแล้วไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเว้ย ตาย
เหี้ยแก๊งกากเหี้ยวายเหี้ย
ไปต่อดันออกไปดันออกไปดันออกไป
ไหวไหมไรแกงกาก
มึงจะยิงอะไรจะแทงอะไรกู
หมดแล้วไอ้เหี้ยเสียงไปไหนเหี้ยมาโม่
มึงจะดีอะไรอีกแล้วลบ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 ซ้ำดิ มึงซ้ำดิมึงซ้ำดิ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยหลังบ้านยิงให้หน่อย
ซ้ำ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 เฮ้ย
ลำโบลำโบลำโบ ศพใครอะ
ทำสดไอ้เหี้ยปากดีเหี้ยอะไรไอ้ควายไม่สนจะเสี่ยง
เฮ้ยซ้ำดิ มึงซ้ำดิ
ไอ้เหี้ยสีขาวฟรีนะครับมึง
มึงหมดไอ้ควายปากดีเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายภูเขามันโดนเหี้ยอะไรมึงยังขี้ม้าอยู่เลยยังโง่ควาย
ขาตีนมึงไหว
เหี้ยอะไรมึงฮะ
เฮ้ยมึงหนักดูในบ้านเลย
รีบเปลี่ยนมีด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 หน่อย
ไปดูในบ้าน
เฮ้ยเปิดยังยืน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ตัดเอดีมึงตัดเอดีข้างนอกมึงตัดเอดี
มึงขามโนป่ะขามโนป่ะ ขามโนป่ะกูถามขามโนป่ะ
คนที่ขึ้นไปมันชุบเพื่อนก่อน
น้องเหี้ยอะไรมึงน้องเหี้ยอะไรมึง
ตัดเขียวมันโนนี่หว่า
ไอ้กากอะไร
มีภาพยังมีภาพยังมีภาพยังฮะมีภาพยังมีภาพยังมีภาพยังไอ้เจ้าโง่ไอ้ยันมันดิมึงยันมันดิไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
เพื่อนยังขาตีกูอยู่เลย
เอาอะไรแทงมันแทงมัน
ตึงมึงเยอะไปตรงนั้น
ทำเหี้ยอะไรควายยันมันดิยันมันดิยันมันดิมึงสวนดิมึงสวนดิไม้มึงออกเปล่าไม้มึงออกเปล่าเหี้ยกา
เพื่อนยังขาตีกูอยู่เลย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านไป
โง่จัดไอ้เหี้ย
หลังบ้านมีตัวนึงที่ช่วยเพื่อนหน่อย
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยยังเป็นไม้เบสอยู่เลยเหี้ยเป็นไม้เบสเลย
ตาย
เป็นไม้เบสอยู่เลยไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยเขียวมโนไอ้
อะไรมึงอะไร
เขียวมโนเหี้ย
อย่าหนีไปไหน
จะหนีไปไหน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 ไอ้สัตว์ ไอ้แก๊งไหนก็แพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาพี่ลุงพุทธเอาพี่ลุง
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
เข้าวอเข้าวอดิเข้าวอ
เข้าวอเข้าวอบอกเพื่อนเข้าวอด้วยบอกเพื่อนเข้าวอด้วย
เล่นสุดเหรอมึง
เล่นมีดเล่นมีด
ทำให้ออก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 
มีขึ้นรถ
พาตีนมาเลย
ปล้นหมดยังไอเลนข้างบนอ่ะ
นี่ปล้นหมดแล้วนะ
ข้างบนหมดแล้วหมดแล้วไปดูอีกห้องนั้นหน่อย
แบบแค้นไรกันครับ555
ตีนพวกพี่ใครว่างมาคาตีนมาคาตีน
ยังกากเลยเหี้ย
ใช่ใช่
ตัดฟ้าระเบิดนะถัด
ตัวไหนด่ากูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใต้ตีน
บ้านมีศพไหมได้บ้านมีศพไหม
บ้านเพื่อน
ไปดูบอกเพื่อนเขาวอลเลย
เอาวอลให้บ้าน
เฮ้ยเพื่อนเขาวอ
ตายเลยเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเขาวอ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 
เพื่อนเข้าวอใช่ไหมขยายเสียง
เขาวอ
ลุงซื้อยาให้พี่ยูด้วย
เพื่อน
อะไรนั่นเลยเตี๋ยวนะ
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
เพื่อนหายไปหนึ่งนะพี่
พูดเองไป
เพื่อนหายหนึ่งเพื่อนหายหนึ่ง
เอาส่งกลับ
สองดิหายสอง
เอาตัวกลับบ้านให้หมดเอาตัวกลับบ้านให้หมด
น่าจะหมดแก๊งนะเราจะได้เขาหลุดไปแค่ตัวเดียว ใครมันเอาเพื่อมันอุ้มไอ้เธอออกคนเดียววะ รอดหนึ่งเฉย
เฮ้ยมันออกไปได้ไงวะมันออกจากบ้าน
มันอุ้มมันแล้วก็ขึ้นรถออกไปเลย
จะแตก500
โอ้ยจะแตก อะไรมันเชิด มันมาล่ะ
คนที่ถือปืนอยู่ข้างล่างอ่ะมึงฟังนะมึงแยกซ้ายขวาไปนะแล้วยิงเข้ามาแยกซ้าย
ได้พี่ได้ครับ
แยก
ซ้ายขวานะ
แยกซ้ายขวาตรง บ้านอ่ะ
มาแล้วมันเข้าหลังบ้าน โอ้โห นี่มันนี่มันนี่มันซ้ำซ้ำซ้ำ
จัดไปพี่ยูจัดไปพี่ชายเฮ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำโดนเสียยูซ้ำแปดริ้ว
ลูกซองลูกซองลูกซองยิง
ลงปืนด้วยนะ
เฮ้ยเพื่อนตายหรือเปล่า
เอาไปกัดเอาไปกัดเอาไปกัดตีแล้ว
เพื่อนมันเอาเพื่อนไป
เอาศพไปกัดในบ้านลิ้นเอาศพไปกัดในบ้าน
มันเอาเพื่อนไปไม่เอาเพื่อนดีหน้าบ้านไม่เอาเพื่อนหน้าบ้านไม่เอาเพื่อนหน้าบ้าน มึงได้ไปเอาเพื่อนหน้าบ้านดี
เพื่อนตายชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนลิศชูเพื่อนด้วยนะลิศมึงชูเพื่อนด้วยลิศชูเพื่อนด้วยลิศ
ให้ศพตำรวจแล้วเอาเข้าในบ้านเลย
เอาไปกาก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 ลิศเอาศพไปกากเอาศพไปกากเอาศพไปกาก
ลูกซอง
เอาไปกากชูเพื่อนด้วยเอาศพไปกากชูเพื่อนด้วยลงปืนหน่อยลงปืนหน่อยลงปืนหน่อยเปลี่ยนมีดลงปืนหน่อยเปลี่ยนมีดลงปืนหน่อย
ข้างบนข้างบน
ไปจัดเอารอรวยจัดมีปากลำเขียวด้วย กูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยมึงเล่นไม่ได้เยอะมึงเล่นไม่ได้เยอะมึงเล่นไม่ได้เยอะ มึงเล่นไม่ได้เยอะ
พี่มีไป
โอ้กูแคส เฮ้ย
ทุบสวย
ยินดีต้อนรับค่ะ
แทงดิเนี่ยแทงดิ ให้หน่อยกดให้หน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โดน
หมดแล้วตำรวจหมดแล้วตำรวจหมดแล้ว
airdrop ตกแล้ว
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง เฮ้ยมันเข้าไปข้างใน
ไม่มี
ไม่ชุบนะไม่ชุบห่อนะ
ถือห่อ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 
นี่มันมีเอ้ยคุยกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถือห่อคาตีนถือห่อคาตีนมึงถือห่อคาตีน
ยังโง่
พี่ลงมาบันไดชั้นล่างหน่อย ลงรถ
มาก็ฟรีนะถ้าไม่ใช่อีนี่มันจะชุบได้
ไปข้างในห้องตรงข้างล่าง
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
ซ่อมลงรถซ่อมลงรถซ่อมลงรถ
คนนี้ยังไม่ได้ปล้นนะคนนี้ยังไม่ได้ปล้น
ยัดไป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 
ตายตายตาย
ยัดไปยัดไปเตะแล้วอีโมจิดิแทงไปยัดไป
อีโมจิกูลงปวดหัวกับมึง
ขึ้นหน่อยขอขึ้นบ้านนะ
ใจเย็น
อีโม
เพื่อนตายอ่ะเห็นไหมน่ะ ช่วยให้ช่วยให้
ไอ้เหี้ยกล้วย
คนนี้ยังไม่ตายคน
เอ๊ะขอคนนึงใครว่างไป
พี่คนนี้ตลอยังไม่ตายคนหนึ่ง
ไปเช็คศพใต้ล่างให้หน่อย
ตลอยังไม่ตายคนหนึ่งพี่ไม้ภูซ้ำหน่อย
ไปเช็คห่อ
ตาย
ปิดรถสวย
ซ่อมลงรถหน่อย
ปนให้หมดปนให้หมด
เดี๋ยวขอ
ซ่อมลงรถดิซ่อมลงรถดิ ซ่อมลงรถใครมีกล่องซ่อมลงรถ
ซ่อมลงรถอยู่นะ
แจมได้แจมได้แจมได้แจม
ปุงแปงปองแปงปองแปง